ดูนะคะนี่ เยอะมากดูดอก ดอกใหญ่ๆ สวยๆเลย ใหญ่ๆ สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ดูเห็ด lobster ล้วนๆเลย เห็ด lobster ทั้งนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวจะตัดขานะ ดูนะคะ ดู
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาหาเห็ดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เติมพลังก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปหาเห็ดกัน
นี่นะคะ
กับข้าวจ้ะ
<laughs> มาหาเห็ดอีกแล้ว
ว่าไม่อยากให้เพื่อนเห็น
จะเน่าแล้วนะคะ ดู นี่ เดี๋ยวตัดเอาตรงนี้ออกนะคะ นี่เห็นไหมคะ นี่ โอ้ย เจออีกแล้วนะคะนู่น ใช่ไหม ใช่ไหม นี่โอ้นั่นอีกหนึ่งดอกหนึ่งดอกนะคะ อึ๊บเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่นะคะ เห็ดที่นี่ต้องยกขาออกมาเลยนะ เพราะขายาวนะคะ ถ้าตัดขาทิ้งก็ว่ากันนะคะ เพราะขามันจะยาวมาก โอ้โห โอ้ย ดูเหอะ ดูเหอะ น้ำมูกไหลเข้าป่านะคะ นี่นะคะ นี่ สวยๆเลย อันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวไปตัดแต่งเอานะคะ ดู นี่ นี่นะคะ สวยมาก โอ้โห สวยมาก สวยมาก โอ้โหเจออีกแล้วนี่ นี่นะคะ นี่นะ นี่นะ โอ้ย นี่นะคะหนึ่งดอกสองดอก
โอ้ยใหญ่
สามดอก
ใหญ่มาก
นี่
เริ่มเลย
นี่นะหนึ่งดอกสองดอกสามดอกน้อยๆนี่นะคะ
มาแย่งเจเก็บแล้วเนี่ย
เอาเลย
เออดอกใหญ่ด้วยนะ ใหญ่มาก
นี่ พี่ปูได้ดอกใหญ่กว่านี้อีกอะ โอ้เหนื่อยอาหารเหนื่อยหน่อยนึง
เหนื่อยมากหอบแบบ
นี่
มาครับเก็บ
สวยมากค่ะ นี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ยน้ำมูกไหล
เราทรมานตัวเองขนาดไหนเนี่ย
แต่สูดน้ำมูกไปจึกจักจึกจักเลย
นี่ที่สั่งน้ำมูกหมดกระดาษที่ช่วยกระดาษแผ่นนี้
แม่อะคะ
อยู่กับพี่ปู
ไม่ใช่ แม่ไม่ได้อยู่กับพี่ปูนะ
เมื่อกี้แกเดินไปทางพี่ปูเมื่อกี้
อ๋อโอเค
แม่
โอเคอยู่ข้างล่าง
พี่ปู อ้าว
เห็นไหม
แม่อยู่นี่ เขาอยู่นี่กันหมดแล้ว
นี่นะคะ
นึกว่าเขาเดินไปทางพี่ปูเนี่ย พี่ปูเดินหนีแม่ รำคาญยาย ไม่ใช่ เดินข้างๆยายยายแย่งเห็ด ต้องเดินหนี
นี่ดูขา ขา
ให้ไม่เห็นเห็ด
<laughs> เดินยังไงให้เดินผ่านเห็ด นี่นะคะดอกเล็กๆเอาหมดนะคะเอาหมดเพราะขาที่นี่ขาจะยาวมากดู นี่อ่ะป่ะโอ้โห ขายาวจริงๆนี่พี่มีเห็ดที่นี่คือขายาวเนาะ
ยาวเป็นไอ้นั่นเลยเป็นทูบเลย
นี่เจได้เท่านี้เองนะคะนี่ไม่เยอะ
พี่หลายดอกหรือเปล่า
<laughs> นี่นะเข้าป่าเราก็คุยกันไปเรื่อยจะได้ไม่หลงนะคะ
พี่ตั้งหลายดอก
นี่ เก็บให้หมดนะคะเก็บให้หมด นี่ สวยๆดอกนี้สวยๆ นี่นะคะ ได้อีก4ดอก เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้ว ดูขานะ ดูขา โอ้โห ขายาวมากนะคะ นี่ ขายาวมาก โอ้ย นี่น้องๆมิสแกรนด์เลย นี่ ขายาวมาก นี่นะคะ ขาใหญ่ๆนะคะอวบๆขาอวบๆ นี่นะคะ น้ำมูกไหลอ่ะ โอ้โห ตรงนั้นเยอะเหรอ เราต้องรีบไป ต้องรีบไป นี่นะคะ เยอะมาก โอ้โห ขาใหญ่ ตรงนี้อีกนะคะ ตรงนี้อีก โอ้โห นะคะ ตรงนี้ นี่เห็นไหม โอ้โห ดอกนี้ ดูขาทุกคน โอ้โห ทุกคน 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 ขาขาวๆ ทุกคน นี่ทุกคน ดูนะคะนี่ เยอะมากดูดอก ดอกใหญ่ๆสวยๆเลย ใหญ่ๆสวยๆเลยนะคะ นี่ นี่ เอ้ยเดินมาแล้ว
ขึ้นทางนู้นชันมาก
นี่นะคะ
เต็มไหมเต็มตะกร้าเลยไหม
นี่ สวย นี่นะนี่
สามดอก
โอ้โห ไปตั้งไกลได้3ดอกไหนดูสิ
โอ้โห มีแต่ดอกสวยๆ
เอ้ยได้อยู่
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆดูนี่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 
ไหน
เออ
โอ้ยสวยเนี่ยค่ะ ดอกสวยๆแบบนี้เลย
โอ้ย นี่ด้วย
พี่ปูมาแล้วพี่บอกนี่ด้วยนี่ด้วย
นี่ด้วยนี่ด้วย
พี่ปูจองหมดแล้วนะคะ นี่ โอ้เห็นแล้วนี่ โอ้สวยสวยไหนอีก
เราขึ้นไปข้างบน
ไหนอีก
นี่
อ๋อนู่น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 อ่ะพี่ปูเก็บเลย
เดี๋ยวเด็ดให้ ออกงั้น
สวยค่ะ เออเริ่มมาแล้วนี่
มาละขึ้นมาข้างบน
โอ้ยมี5-6 ดอกเลยพี่ปูได้อ่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มา
โอ้สวยกลุ่มเดียว
กลุ่มเดียวค่ะ
5 ดอก
5 ดอก
สวยสวยสวยนั่นไงนั่นอีกดอกนึงป่ะ
มัน
ใบไม้เหรอ
เธออันนี้มันไม่สวยแล้วเจ
อ๋อโอเค
มันก็เลยทิ้ง
โอ้ ไปไปมีแล้วอ่ะเราก็จะเดินกันต่อไปนะคะมีหาได้เรื่อย
ต้องขึ้นต้องขึ้น
ๆหาได้เรื่อยๆค่ะ หาได้เรื่อยๆป่าจะเป็นแบบนี้เลยนะคะดูต้องขึ้นเหมือนขึ้นเขานะคะ นี่นะคะ
มาช้ากว่าเจนิดนึง
ไม่ นิดเดียวนิดเดียวเจออีกแล้ว
โอ้ยมาชื่นชม
นี่
โอ้สวยเลยสวยเลย2
กำลังสวย
ดอกแฝด
กำลังสวย
เฉย
โอ้พี่ดูเห็ดน้ำหมากสิโอ้โห
พี่เอาเห็ดน้ำหมาก
นี่เห็ดน้ำหมากนะคะไหนโชว์หน่อยค่ะอ๋อเห็ดน้ำหมาก
เห็ดน้ำหมากดอกใหญ่มากขาแบบแน่นปึ๊กเลย
โอ้โอ้สวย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 นี่พี่จะเอาแบบตูมๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ต้องดูขามันด้วยนะถ้าขามันนิ่มแล้วอะไม่เอา
จับดิโอ้นิ่มจริงด้วยเออบางอันมันก็นิ่ม
ขามันเห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นหนอนเนี่ย
เออ นี่นะคะดูขาใหญ่มากเห็ดที่นี่จะขาแบบนี้นะคะขาใหญ่ๆแน่นๆนั้นแน่นมากขายาวแบบนี้เลยนะคะสวยมากดอกเฟิร์มมากนะคะเราก็มาต่อด้วยเห็ด lobster นะคะดูนูนๆดูอุ้ยบอกแล้วโอ้ขาแข็งมากขาแข็งมากโอ้ยสวยมากสวยมากนูนๆนี่เจจะหยิบให้หมดเลยนะคะดูโอ้โหขาสุดดูนะคะนี่เดินแป๊บเดียวนะคะ lobster อีกแล้ว lobster แดงๆแบบนี้นะคะนี่ lobster สีแดงๆเลยนี่นะคะนี่นี่นะคะดูเห็ด lobster ล้วนๆเลยเห็ด lobster ทั้งนั้นนะคะก็เดี๋ยวจะตัดขานะดูนะคะดูสวยๆเห็ด lobster สวยๆ
ก็มาตัดขานะคะอันไหนเน่าๆก็ไม่เอาไปนะคะ เพราะว่า บางทีมันฉ่ำน้ำนะคะ ฉ่ำน้ำ นี่นะคะ นี่นะคะ มานั่งตัดขา